เมื่อเข้ามาที่ เว็บไซต์นะคะของเที่ยวทิพย์นะคะ เราจะเจอวิดีโอแนะนำตัวค่ะ เมื่อจบวิดีโอแนะนำตัวนะคะ จะพาท่านเข้ามาสู่หน้าเมนูหลักของงานนะคะ ซึ่งในงานเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 โซนหลักๆนะคะ ก็คือจะเป็นโซน Travel Booth นะคะ เป็นบูธท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็จะเป็นโซน Shopping Area นะคะ อยู่ทางด้านหลังค่ะ ขอแนะนำเมนูก่อนนะคะ เมื่อคลิก Sky View นะคะ ท่านจะพาท่านกลับมาที่ภาพนี้นะคะ เมื่อคลิกที่ Shopping Mall นะคะ จะมีเมนูนำท่านไปสู่โซนต่างๆของ Shopping Area นะคะ เมื่อคลิกที่ Travel Booth นะคะ จะพาท่านไปสู่จุดกลางของบูธท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เมื่อคลิกที่ Dprompt Booth นะคะ จะพาท่านไปสู่บูธของกสอ.ค่ะ เราลองเข้าไปดูนะคะ ในบูธท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ เมื่อเข้ามาถึงบูธท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเห็นบูธต่างๆอยู่ ภายนอกนะคะ เราลองเข้าไปดูบูธของกสอ.ดูก่อนนะคะ ในบูธของกสอ.นะคะ ก็จะมี PDF นะคะ ไว้ให้เรา อ่านข้อมูลเกี่ยวกับกสอ.นะคะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดหรือว่าปริ้นออกไปใช้งานได้นะคะ เป็นวิดีโอแนะนำตัวของกสอ.นะคะ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษสามารถรับชมได้จาก
เราเชื่อว่า
ใน
ไม่มีธุรกิจไหนอยากล้มเหลว
งานของเราโดยที่ไม่ต้องออกไปดูในเว็บไซต์ด้านนอกนะคะ
ไม่มีใครอยากก้าวพลาด
เมื่อดูเสร็จแล้วเราสามารถปิดและรับชมงานในส่วนต่างๆต่อได้เลยค่ะ เมื่อออกมานะคะ เราไปเที่ยวที่บูธของภาคกลางกันก่อนค่ะ ในบูธภาคกลางนะคะก็จะเจอพิธีกรนะคะยืนแนะนำ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานช็อปเที่ยวทิพย์ทั่วไทยให้หายคิดถึงค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยว
ที่ดีพร้อมเมกะมอลนั่นเองนะคะ
3 จังหวัดของภาคกลางนะคะ
และวันนี้ค่ะนีออนจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาท่องเที่ยวประเทศไทยค่ะ
ด้านหลังจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่สวยงามแล้วก็น่าสนใจนะคะ
แนะนำสถานที่นะคะ เมื่อเราหมุนไปทางด้านข้างนะคะจะเห็นทางเข้าไปดูแกลเลอรี่ของแต่ละจังหวัดค่ะ
เราไปเที่ยวกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ภาคเหนือนะคะ ภาคใต้แล้วก็ภาคอีสานด้วยค่ะสำหรับภาคแรกนะคะ ที่นีออนจะพาไปก็คือภาคกลางค่ะ
เมื่อคลิกซูมนะคะ เราจะสามารถเข้าไปดูภาพใหญ่ได้ค่ะ
เริ่มต้นที่จังหวัดอยุธยากันเลยนะคะ ซึ่งอยุธยาเนี่ยเราก็ต้องไปไหว้พระเก้าวัดใช่ไหมล่ะคะ ก็จะมีทั้งวัดชัยวัฒนารามนะคะ วัดมหาธาตุค่ะวัดราชบูรณะนะคะ
จะมีบูธ Product นะคะ
วัดพระงามอีกด้วยค่ะ
อยู่ตรงนี้นะคะ
จะบอกเลยว่าทุกวัดเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ
ในทุกๆภาคนะคะ ก็สามารถรับชม
อยากจะไปสักการะบูชาทำบุญกราบไหว้เนี่ยถ่ายรูปสวยๆก็ได้นะคะ
Product ที่เป็น Product ดีเด่นของแต่ละภาคได้ค่ะ
และวัดพระงาม
บูธต่อไปนะคะ จะเป็นภาคเหนือค่ะ จะมีพิธีกรแนะนำนะคะมี
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภาคเหนือค่ะ
ทางเข้าไปดูแกลเลอรี่ของแต่ละจังหวัดนะคะ
จังหวัดแรกเลยนะคะก็คือจังหวัดเชียงรายค่ะทุกคนน่าจะรู้จักวัดร่องขุ่นกันอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็มีคลิปวิดีโอแนะนำจังหวัดค่ะ รวมถึงจะมีสินค้า
เพราะว่าเขาได้ รังสรรค์ศิลปะ
ประจำภาคด้วยนะคะ
งดงามแปลกตา
ค่ะ ต่อไปนะคะไปดูภาคอีสานกันค่ะ ก็จะเหมือนเดิมนะคะ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภาคอีสานค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
ค่ะสุดท้ายนะคะเข้าไปดูภาคใต้กันค่ะ
และตอนนี้เราก็มาถึงภาคใต้กันแล้วค่ะสำหรับจังหวัดกระบี่นะคะ
จะสังเกตนะคะที่ เชลฟ์ของ Product นะคะ
ก็จะมีเกาะพีพีนั่นเองค่ะเป็นเมืองชายทะเลในฝันเลยนะคะหาดทรายขาวน้ำทะเลใสปะการังสวยค่ะแล้วก็ที่กระบี่เนี่ยเขายังมีถ้ำลอดสวยงามมากนะคะผจญภัยเรือคายักนะคะ
จะมีปุ่มที่เป็นแวบๆนะคะเราสามารถคลิกเข้าไปนะคะแล้วก็ไปดูรายละเอียดของสินค้า ที่ เป็นสินค้าดีเด่นของใน แต่ละภาคได้นะคะ
ไปดูหินงอกหินย้อยกันได้
เมื่อเราเสร็จจากโซนท่องเที่ยวนะคะเราไปดูใน โซนช้อปปิ้งกันค่ะ โซนแรกของช้อปปิ้งนะคะคือ Tasty Zone นะคะ เมื่อเข้ามาในโซนช้อปปิ้งนะคะ เราสามารถ คลิก ปุ่มลูกศรนะคะเพื่อเดินเข้าไปได้นะคะหรืออีก option หนึ่งนะคะหาก อยากจะไปบูธใดบูธหนึ่งโดยตรงสามารถคลิกที่แผนที่ที่อยู่ทางด้านมุมขวาบนนะคะได้แล้วก็สามารถเลือกบูธที่เราอยากจะไปได้ค่ะ เมื่อเราคลิกที่บูธ1นะคะ จะพาเราไปที่บูธที่1ค่ะ จะเห็นว่าในบูธนะคะจะมีปุ่มเครื่องหมายบวกนะคะเราสามารถคลิกค่ะแล้วเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าแต่ละชนิดได้นะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นโลโก้ของร้านค่ะแล้วก็จะมี contact ของร้านนะคะ แล้วก็จะมี ปุ่มให้กรอก survey นะคะแล้วก็จะมีปุ่มโซเชียลต่างๆนะคะของทางร้านก็คืออย่างเช่นมี Facebook Page นะคะซึ่งคนสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดซื้อกดอะไรได้เลยโดยตรงนะคะ หรือว่า เข้าไป LINE OA เพื่อสั่งซื้อของได้ทันทีนะคะ หรือว่าเข้าไปซื้อขายโดยตรงใน Shopee ได้เลยค่ะเราก็จะมีลิงก์ให้ค่ะ ทำให้ง่ายกับผู้ประกอบการนะคะมาที่เดียว สามารถ ลิงก์เข้าไปได้ รู้จักกับผู้ประกอบการได้ครบถ้วนทุกโซเชียลช่องทางโซเชียลนะคะ ทางด้านขวามือด้านล่างนะคะจะเห็นว่าตรงนี้เราจะมีกล่องพิมพ์ข้อความนะคะสามารถส่งข้อความไปใน Facebook Messenger ได้แบบ Real Time นะคะทำให้ผู้ประกอบการสามารถโต้ตอบกับลูกค้าได้ทันทีค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะเราสามารถไปดูบูธอื่นๆต่อได้นะคะ ทัวร์ไปทั่วๆนะคะ ร้านนี้ก็เช่นกันนะคะจะเห็นว่าจะมีโลโก้แล้วก็มี contact ต่างๆมีรายละเอียดสินค้าค่ะ ไปดูโซนอื่นกันนะคะ Fashion and Lifestyle ในโซนนี้นะคะก็จะมี รายละเอียดของสินค้านะคะ แล้วก็คอนแทคร้านเหมือนกันกับโซนแรกที่แนะนำไปนะคะ อันนี้ก็จะมี Lazada ด้วยนะคะ ตรงเมนูนี้เราสามารถพับปิดกลับไปได้นะคะ แล้วก็พับแล้วก็เปิดออกมาดูได้ค่ะ เลือกแผนผังนะคะ เพื่อไปร้านอื่นได้เช่นกันค่ะ โซนสุดท้ายนะคะ เป็นโซน Home and Accessory นะคะ นี่ค่ะเข้าไปทัวร์ตามร้านต่างๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ